วันนี้ลุงวิทย์ป้าเกียวรถบ้านพเนจร วันนี้ทำ ข้าวหมากอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็ได้26ถ้วยค่ะ26ถ้วยก็เยอะอยู่ค่ะ ข้าวเหนียวก็มาจากเพื่อน FC ที่ชื่อน้องนกค่ะเขาให้มาให้ข้าวเหนียวมาทั้งหมดตั้ง3ถุงใหญ่ๆเลยค่ะก็วันนี้ป้าเกียวก็เอาลงไปทำอีก1ถุงนะคะ วันก่อนก็ทำไปถุงหนึ่งวันนี้ก็ทำอีก1ถุง ก็วันนี้ก็ได้26ถ้วยค่ะอันนี้คือซ้อนกันนะคะวางซ้อนกัน ซ้อน2ชั้นค่ะตอนนี้ยังไม่เป็นข้าวหมากนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆก็จะเป็นข้าวหมากข้าวเหนียวของเขาอร่อยมากเลยค่ะเป็นข้าวเหนียวใหม่จากโคราชค่ะ ก็ป้าเกียวก็เอามาทำแล้วก็ ทุกคนที่รับประทานทั้งในบ้านและทั้งเพื่อนบ้านที่ให้เขาไปเขาก็ติดใจกันค่ะว่ามันอร่อยมากค่ะ วันนี้ก็ทำอีกนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวบ่ายพรุ่งนี้ก็รับประทานได้แล้วค่ะก็จะอร่อยอร่อยค่ะ